ครับป้า
คนหักของเพิ่น
ฝ่ายเมียงอยู่มิ่นว่ามันเหนือ
ก็มาห่างไปอีก
แล้วบ้านหลังนี้
สาธุเด้อสัมภเวสีวิญญาณดีก็เรียก บ่กินอย่างอื่นให้เพิ่มเด้อกินเหล้ากินเหล้ากินน้ำ กินน้ำตัวสูงน้ำ
ได้ละพระเขา เลขแล้วเพิ่นกะ เอาอันนั้น จระเข้มาถวายปู่นะ เพิ่นมีโชคถือเลขได้เทื่อละ เป็นแสนพุ่นล่ะ
เป็นแสนเลยนะ
จ้ะ
แล้วมื้อนี้เขามา
มื้อนี้เพิ่นคือสิบ่ฮู้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่สังขะพุ่น
อ๋อ ตอนเขาจ้างหนังหมอลำมานี่มาแก้บนบ่ครับ
จ้ามาแก้บนให้ย่า อันนั้นตะเคียนสร้อยทองจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็
ตะเคียนไทยซอง
จ้าตะเคียนสร้อยทองแล้วก็เพิ่นอยากได้หนังกับหมอลำนะมันออก98นะจ้ะ
ครับ อืมออก98
จ้าช่วงออก98นี่ล่ะลูกหลานก็ว่าสิให้หมอลำกับหนัง
อ๋อ
ก็เลยได้มาเฮ็ดแก้บนเพิ่นนี่ค่ะ
แก้บนตั้งแต่98แม่นบ่บ่แม่นงวด
จ้าจ้าเก่าบนบ่แม่นงวดนี้
บ่แม่นงวด
งวด98จ้า
อ๋อ
ติดบนเพิ่นอยู่นะ
ได้จากไสครับ
ได้จากงาตะเคียนสร้อยทองค่ะ
ตะเคียนสร้อยทอง
จ้าจ้า
เก้า
เพิ่นให้98ตรงๆเลยจ้ะ
ตรงๆเลย
จ้ะก็เลยได้กันผู้ละหลายๆเติบอยู่ก็เลยจังได้มาเฮ็ดช่วงนี้นะช่วงนั้นมันยากเลยเนาะ
ครับ
ติดฝนติดฟ้าก็เลยมาเฮ็ดช่วงนี้ล่ะจ้ะ
ครับ
ถวายเพิ่น
อยู่ค่ะวนมาอยู่
แม่
กำลังเตงค่ะ
ว่างเนาะ
มาจะบอกกิน สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหลวงพ่อบูชาคุณบิดามารดาบูชาคุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์บูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาแห่งคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าคลองเจ้าน้ำเจ้าบุญพระสมวัติพระเสือว่าพระสมมาพระยา ขอมาถวายผ้าขาวพระถวายผ้าขาวมาเกณฑ์พระครูผ้าเกณฑ์ส่งผสมต้องผ้าบู นำหนังนำหมอลำมาถวายเด้อเจ้าปู่ บ้านห้อย ที่ซอยเจ้าปู่เด้อ เสด็จมาถวายเด้อปู่เด้อเจ้าปู่ตา
มีไผมาขอหวยขอโชคขอลาภบ่
มีอยู่จ้ะ
ที่ผ่านมา
มีอยู่ค่ะ
มีมาเรื่อยๆอ๋อ
มีมาเรื่อยๆจ้ะ เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นให้98มันก็ดังแม่นบ่
อ๋อ
มันก็ถือกันหลายทั้งตำบลทั้งอำเภอล่ะที่ได้ผู้เพิ่นเบิ่งในเน็ตใน
ครับ
LINE นะจ้ะ
ครับ
เพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็ถือกันเพิ่นก็ ติดตามน่ะจ้ะเพิ่นก็ติดตามมา
อ๋องวดนี้เด้ล่ะ
วันนี้ยังเลยจ้ะ
มี เอาเท่าที่ผ่านมาที่เขาชาวบ้านเขามาขอโชคขอลาภ
อ๋อมาขอเพิ่นก็ได้ทุกเที่ยวได้ล่ะค่ะที่เพิ่นซื้อสูทซื้อหยังมาถวายนั่นคือเพิ่นได้โชค
อืม อืม
กันคนที่ได้ทางไกลเพิ่นก็มาเอาอยู่เรื่อยจ้ะเพิ่นก็มาขออยู่เรื่อย
ครับ
แล้วเพิ่นก็ได้อยู่เรื่อย แต่บ่เห็นนะ ยายบ่เห็นเขาว่า
อืม
เพิ่นมาเอาเพิ่นก็ถืออยู่บ้านเพิ่นน่ะนะของไหว้
เห็นเจ้าของว่า
เห็นแต่ของไหว้เพิ่นครอบครอง
แล้ว งวดวันที่1ที่จะถึงนี่มีคนมาขอได้เลขหยังบ่
อ๋อยังบ่ทันเห็นว่าผู้ใดได้เลขจ้ะเห็นแต่เพิ่นว่าเพิ่นฝันจังซี่นะ
ฝันว่าจั่งใดครับ
เพิ่นฝันว่า สิมีงานมีหยังในวัดจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันรู้เลขนั่นจ้าเพิ่นก็เลยว่ารอแต่ว่า สิได้นี่แหละงวดนี้ล่ะจ้า
อ๋อ
ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิได้ตัวใดล่ะค่ะบอกบ่ฮู้แต่เพิ่นจุดธูปมื้อเช้าน่ะเพิ่นเห็นก็เพิ่นเห็นธูปมันงอเป็นจ้ะ
69
จ้ะในธูปเพิ่นจุดธูปมื้อเช้าวันพระ
ในธูปจุดมื้อเช้านี่บ่
จ้าเพิ่นมาไหว้
อ๋อ
เอาของมาถวายย่าสร้อยทองนั่นน่ะเพิ่นก็เลยจุดธูปธูปมันก็ม่วน
ครับ ครับ
ม่วนเป็นเลขเก้าเลขหกเนาะมันม่วนจังซี่มันก็ม่วนขึ้นไปจังซี่ ธูปมันม่วนแปลกเนาะมันม่วนจังซี่แล้วมันก็งอขึ้นไป
ครับ
ทางล่างเป็นเก้าทางเทิงก็ขึ้นไปเป็นหางหกนั่นนะจ้ะ
อ๋อเป็นหะ
จ้ะเพิ่
เลยไป
นก็ได้ตัวนี้ล่ะ
อ๋อก็เลยตีเป็น
เพิ่นเอาในธูป ตีในธูปงวดต่อไปนี่นะ
96 เอ๊ย อ๋อก็
งวดต่อไปนี่ล่ะเพิ่นได้ในธูปเพิ่นจุดธูปถวาย
อ๋อ 96 หรือ69ครับ
จ้ะ96 69 จ้ะจ้ะเพิ่นแทง
96 96 69เนาะ เลขธูป
จ้ะเลขธูปธูปจุดไว้จังซี่ล่ะ
อืม
เพิ่นงอเป็น เพิ่นงอขึ้น
งอเป็นเลข9เลข6 เลยแม่นบ่
งอเป็นเลขเก้าเลขหกเลยเด้เพิ่นยังถ่ายคลิปไว้อยู่
อ๋อ บ่
ในงานนี่ล่ะมันถ่ายไว้อยู่
ครับ
จ้ะหลานน่ะล่ะมันมาเห็นเนาะมาไหว้มื้อเช้าพวกยายมาแต่งคำ หมากคำหยังข่าวเพราะมื้อนี้ต้องแก้บนน่ะนะ
ครับ
ก็เลยมาบอกเพิ่นแต่เช้าเอาของเอาหยังพวกคำหมากบายศรี มาข่าวมาหยังหน้าว่ามื้อนี้ลูกหลานสิมาแก้บนเด้อให้ ปู่ตาภูมิวัดภูมิบ้านนี่ล่ะคุณย่าสร้อยทองนี่ล่ะ
ครับ
รับรู้ว่าลูกหลานสิมาแก้บนมีหนังมีหมอลำ สิมาแก้บนเพิ่นน่ะจ้ะ
ครับ
ก็เลยบอกเพิ่นมาแต่ง คำหมากบอกย่าผ้าบายศรีนี่ล่ะ ถวายเพิ่นไว้บอกเพิ่นข่าวเพิ่นไว้บ่ให้เพิ่นทวงเพิ่นตื่นสิเนาะประเพณีบ้านเฮาแม่นบ่
อ๋อครับ
ก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเพื่อเพิ่นจังซี่นะจ้ะ
ขออนุญาตปู่ตา
ครับ
จ้าขออนุญาตปู่ตา
เออ
ให้เพิ่นเปิดทางให้เพิ่นรับของ
อืม
บวงสรวงของ
เส้นไหว้
แก้บนนี่ล่ะจ้าของถวายแก้บนที่ลูกหลานบนมีหนังมีหมอลำ
แล้ว อืม
พอเพิ่นถวายกองยาวไปแล้ววังเลขออกน่ะนะ
ครับ
งวดที่แล้ว
ก็เลย จ้างวด98นี่ล่ะจ้าเพิ่นถวาย
งวดที่แล้ว
จ้าเพิ่นถวายบ่ทันเบิดเพิ่นก็เลย
อ๋อเหลือหนังกับหมอลำแม่นบ่
ที่เหลือหนังกับหมอลำนี่เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้ย่าให้ปู่ตานี่ล่ะจ้า
อ๋อ
นี่ล่ะนี่เพิ่นให้นี่ล่ะก็เลย
ครับ
ก็บ่ทันได้เลขดอกเลขก็คือได้ธูปนั่นล่ะจ้า
เลขในธูปก็คือ 96นี่เนาะ
จ้า จ้า 96นี่ล่ะในธูป
งวดวันที่ 1 ตุลานี่เนาะ
จ้างวดที่หนึ่ง จ้า
อ๋อครับ
ถ้าแม่นบ่แม่นก็ แล้วแต่โชคเนาะ
แล้วแต่โชคแหละครับครับ
แล้วแต่โชควาสนาไผมันนี่ล่ะจ้า
แล้วคุณยายเคยถูกกับเขาบ้าง
ตอนนั้นมันแล้วแต่โชค
ฮะ
คุณยายเคยถูกน้องเขาบ่
แต่ละคน
ยายได้อยู่
ได้ยัง
ได้แล้ว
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 จ้า
อ๋อ
ของยายได้เลขหยัง
ก็96นี่ล่ะ
อ๋อได้96 นี่ครับแต่เลขธูปนี่เนาะ
จ้ายายก็คิดว่า เลขธูปนี่จ้ะ
อ๋อครับ
ยายคิดว่า
ครับ
จ้า
ครับขอบคุณนะครับ
โชคดีเด้อผู้มา จ้า แต่ก่อนเพิ่นเป็นต้นไม้เขียวๆเด้
อยู่ต้นไม้อยู่ตรงไหนครับ
นี่เด้
อ๋อตรงนี้แม่นบ่
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่นี่ใช่ไหม
จ้าต้นใหญ่นี่แหละ
ต้นใหญ่แล้ว
จ้า
มันล้ม
ไม่กิ่งต้นยังตั้งอยู่
อ๋อ
อ๋อต้น
อ๋อ
นี่ไงต้นเพิ่นยังตั้งอยู่
ยังตั้งอยู่ รากอยู่ตรงไหนครับโคน
นี่ไง นี่ไง อะไร
อ๋อ
กิ่งคนนี้กิ่งนี่กิ่ง ไปทางนี้ตอนนี้นะลงไปฝั่งนู้นลงตรงที่เพิ่นนอนน่ะนะ
อ๋อ อ๋อ
ลงไปฝั่งนู้น
อืม ไอ้ที่
มันนี่ก็เป็นป่าเบิด
ต้นใหญ่เติบเนาะเนาะ
ไงไงจังซี่ล่ะเกิดมาก็เห็นไงจังซี่เลยเด้
อืม ครับ
ยายเกิดมาตอนนี้ยายก็60แล้วเนาะก็สิคุณตี200กว่าพุ่น
อันนี้ตายบ่นี่
ก็บ่ฮู้เพราะว่ากิ่งเพิ่นหักบางหาหกกิ่งสุดท้ายเพิ่น
อ๋อนี่กิ่งสุดท้าย
อืม
จ้ากิ่งสุดท้ายที่นอนอยู่นั่นน่ะนะกิ่งที่
กิ่งสุดท้าย
อ๋อ
แรกพระอาจารย์เพิ่นดังๆนั่นล่ะพระอาจารย์เพิ่นเอาไปตั้งอยู่นั่นเห็นบ่ใหญ่ๆน่ะ
ครับ อ
เพิ่นเอาไปตั้งอืยู่ทางขึ้นนั่นใหญ่ๆนั่นจ้ะ
ม อันนี้เป็นกิ่งนี่มัน
อ๋อ
อันนี้กิ่งอันนี้ต้น
บ่ครับเนี่ยโอ้แส ดงว่าต้นใหญ่เติบเนาะ
ใหญ่นี่เด้
ครับ
พวกยายไปซื้อผ้ามาห่มก็ จักว่าล่ะเก่าเมตร
สามสี่คนโอบเนาะ
จ้าสี่คนโอบได้ล่ะลองโอบเบิ่งยาย
สี่คนโอบ
ห้าเนี่ย
ก็กล่าวว่าเล่านั่น
หืม
ห้าคนโอบ
ห้าคนน่ะ เห็นไหม
ยายเห็นเป็นเลขอะไร
ยายบอก
เลข2ไหมเนี่ย
เลข2บ่
เลข2แล้วเลข9ยายเบิ้ง
เนาะ
ยายเบิ้งนี่
เห็นเลข 2เลข9 ไหมยาย
ดูอยู่ยาย โอ้ตรงนี้9
ขวามือ9ใช่ไหม
9
9ไปยังยาย
9อะไร
9 9 3
93
จ้ะ ข้างบนอ่ะเป็น3ข้างบนเป็น 3
ข้างบนตรงไหนเป็น3
สวยแล้วเนี่ยสวยแล้วเนาะ
นี่
ลองไปชี้ให้หน่อยครับ
นี่ไง นี่ไง เป็น3
ยายเห็นเป็น93บ่
จ้ะ
9ตรงนี้
จ้ะ
เอาปิดไฟเลยทีนี้9ตรงนี้3อยู่ตรงไหนครับ
3อยู่ตรงนี้
อ๋อ3อยู่ตรงนี้
จ้ะ
93
จ้ะเห็นไหม แต่ยายเห็นเป็น93 3 ชัดๆเลย
อ๋อยายเห็นเป็น 93ชัดใช่ไหม
จ้ะ เป็นเลข 3เลย
อ๋อ เหมือนมีหน้าคนด้วย
จ้า
อันนี้ไหมอันนี้
3 อยู่ข้างบนน่ะ
3ใช่ไหมยาย
จ้านั่นแหละ3 นั่นแหละ 3
ผมไม่ได้ อันนี้ 3อันนี้ 9โอ้
จ้า จ้า
อุ้ยหน้าเหมือนหน้าคนเหมือนหน้าคนนะ
เออ
นี่จมูกนี่ตานี่ตานี่
มีตามีจมูก
จมูกนี่ปากรุด
เหมือนหน้า นี่ไงปากนี่ไงปาก
อุ้ยขนลุกขนลุกเลยเนาะ
นี่ปากนี่ตานี่หน้ายายนี่จมูกยายอุ้ยสาธุขออนุญาตนะยายเด้อย่า
เออ เนาะสาธุนะ โอ้ขออนุญาตขออนุญาต
ลูกหลานมาขอ
เห็นยัง
โชคขอลาภขอ ไปบุญย่าค่ะ สาธุสาธุเมตตาลูกหลานเด้อ หลานมาขอตรงนี้ไงจมูกนี่ไงปาก
ใช่ใช่ โอ้ยมีตามีจมูกด้วย
เออมีตามีจมูกคนมองด้วย
สาธุสาธุสาธุ
คนมองแก่ด้วยนะ
ใช่ เหมือนกับคนอายุมาก
จ้า ก็มองเห็นแค่นั้นแหละ เห็นเหมือน
จะเห็นก็เห็นเลขอะไรเอาเมื่อกี้
ก็93
93
จ้า
ใน
93จ้า
เลขทูบอะไรนะ
96
96อันนี้เราเห็น93
จ้า จ้า ย่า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 สร้อยทองไงจ้า
หน้าย่าใช่ไหมเห็นหน้าย่าโอ้สาธุสาธุครับ
จ้าจ้า
ครับก็สรุปแล้วที่ได้มาก็คือ53นะครับกับตัวนี้นะครับที่ กุมารท่านให้มานะครับ
แล้วนะครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับเนาะ
โอ้
จะเป็นในส่วนนี้ก็
แต่ว่าเพิ่นกลับจากน้ำขึ้นมาสี่มันเป็นเลข
ได้ครับ อันนี้ในส่วนของขันเนาะถ้าดูไม่ทันผมก็จะไปตัดลงให้ ดีเอาเลขตัวนี้นะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ
แม่นบอก
อันนี้มาอันแรกนี่สองนี่สาม
ครับผม
อ๋อเออจะกลับไปยัง446
คือเห็ดเธอเลย
ส่วนก็
ยศออกไปสี่ติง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 อะไรออกมาอย่างสี่เลย
เป็นสาม
ยศออกมาติงกันเลยออกมาอย่างสี่ยศสูงกันเลยออกมาอย่างสี่